9นี่ปึ๊บไม่ใช่ว่าไปหน้างานใดก็จะวางเหมือนเดิมไม่ใช่ผิดหลักการเอาวัดจากกลางตู้เนี่ย ปึ๊บอ้อมมาจนถึงหน้า 2ด้านหลังไม่รั่วด้านข้างไม่ไป ก็มี reflection มันก็น้อย เนื้อเสียงได้มันก็สะอาดสะอ้านจะเกิดขึ้นได้ ถ้าเรารู้วิธีที่จะสู้กับฟิสิกส์ของเสียงแบบนี้ นี่คือคำพูดของผมเสมอ สวัสดีครับอุ้ยซาวแมนครับ วันนี้มีความรู้ดีๆมาฝากเช่นเคยนะครับ นี่ข้างหลังผมเลยนะครับ อยากได้ super cardioid แล้วก็เงียบด้านหลังนี่ End Fire มันทำให้เงียบได้เนี่ยผมทำให้ดูแล้วนะครับ มันทำยังไงเดี๋ยววันนี้มาบอกนะครับ
Oui Sound Designer.
พื้นฐานก่อนนะครับสำหรับท่านที่เคยเรียนกับผม ผมก็จะให้หนังสือไปเล่มนี้ นะครับ อย่าลืมไปอ่านแล้วก็ทบทวนนะครับ เป็นเรื่องของพื้นฐานทีนี้เปิดไปในหน้าของในเรื่องของ directivity factor มันคือ เขาเรียกว่าปัจจัยคุณภาพในเรื่องของทิศทาง แน่นอนนะครับแหล่งกำเนิดใดแหล่งกำเนิดใดธรรมชาติของแหล่งกำเนิดเสียง ถ้าไม่ได้นำมาเรียงใด ๆ ก็จะเป็นแหล่งกำเนิดที่เราที่เรียกว่า point source นั่นคือทำไมถึงเรียกว่า point source เพราะว่าคลื่นเสียงที่ออกจากแหล่งกำเนิดจะมีลักษณะหน้าคลื่นเป็นทรงกลมเสมอ แบบจุด นะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเราไม่ได้มาเรียงอะไรเลย มันก็เป็นแหล่งกำเนิดแบบจุดนะครับ แล้วหน้าคลื่นมันก็เป็นทรงกลม ทีนี้พอหน้าคลื่นเป็นทรงกลม เวลาเราจะ ดูพฤติกรรมที่เกิดขึ้น ของแหล่งกำเนิดที่มีหน้าคลื่นทรงกลมนี่เขาก็จะเทียบมุมที่เกิดขึ้นเป็นหน่วยสเตอเรเดียนนะครับ เพราะนั้นมุมในหน่วยสเตอเรเดียนก็คือมุมตันในหน่วยสเตอเรเดียนเนี่ยบ่งบอกอะไร นะครับ เมื่อเทียบเป็นแหล่งกำเนิดเสียงบ่งบอกว่าถ้าอยู่ใกล้ๆนี่มันจะดัง ถ้าอยู่ไกลๆมันจะกว้างขึ้น นะครับ แล้วก็ ความเข้มเสียงก็ลดลงนะครับ แน่นอนแบบนี้ธรรมชาติของซับวูเฟอร์มันก็ถ้าเรามีลำโพงหนึ่งใบเนี่ยนะครับ เทียบเป็น หน้าคลื่นทรงกลมเนี่ยนะครับ มันก็ออกรอบตัว ใช่ไหมครับ ออกรอบตัวนะครับพอออกรอบตัวเนี่ย เรากำหนดให้ นะครับ ในเรื่องของ Q factor ก็คือเขาเรียกว่าปัจจัยคุณภาพ นะครับ ในเรื่องของ ทิศทาง นะครับ เป็นจุดอ้างอิงก็คือจุด0 dB นี่แหละ สมมติว่าไม่มีลำโพงหนึ่งใบออกรอบตัวดัง0เดซิเบลนะครับ ถ้าเรามีการบังคับทิศทางใด ๆ อย่างเช่นซับวูเฟอร์มันลอยขึ้นหรือ แล้วก็ มันวางติดพื้นนั่นคือหมายความว่าด้านล่างมันหายไปของทรงกลมนี้ เราก็จะได้ความดังเพิ่มณจุด ที่ยืนฟังเดิม แต่ไม่ใช่ว่ามันดัง มันจะดังขึ้นจุดไกลๆมันจะไม่ดังไม่ใช่ เพียงแต่ว่ามันเปลี่ยนจุด reflect พื้น นี่นะครับถึงจะมีการออก ground sub front subwoofer ถึงจะมีหลักการนี้นะครับเอาละ อาจจะไม่ได้เจาะถึงเรื่องนั้นเจาะแค่ว่าพอมันอยู่ ติดพื้นเนี่ยนะครับครึ่งวงกลมมันก็หายไปมันก็มีความดังเพิ่ม ทีนี้โดยหลักการในเรื่องของ Q factor เนี่ยเราสามารถบังคับ ให้มันมีทิศทางเพิ่มขึ้นได้โดยเราจะมัก เทียบเป็นตัว polar pattern เป็น cardioid เป็น super cardioid อะไรก็ว่าไป ปกติแล้วมันก็จะเป็น omnidirectional ใช่ไหมครับออกรอบตัวนะครับทีนี้ถ้าเราบังคับอย่างเช่นเราทำ invert stack ซ้อนเข้าไปก็คือบังคับด้านหลังด้วยมันก็จะมีความดังเพิ่มขึ้น หรือ ผมเรียกว่ามันมีปริมาณความถี่หรือความเข้มเสียงในทางเชิงกล ลองนึกภาพถ้ามันเป็นลำโพงเสียงสูงเนี่ยเราสามารถหาปาก horn ไปครอบได้แล้วก็มันก็จะเกิด reflection ภายใน เกิดปริมาณความถี่เชิงกล เพิ่มขึ้นนั่นหมายความว่ามีปริมาณความเข้มเสียง ด้านหน้าที่ถูกบังคับมาเพิ่มขึ้นไม่รู้เท่าไหร่ล่ะเป็นไปตามในเรื่องของ Q factor นะครับแต่ความโพงความถี่ต่ำนี้นะครับไม่สามารถหาอะไรมาครอบได้เพราะอะไรเพราะความยาวคลื่นมันเยอะเป็นหลายเมตรความยาวคลื่นนะครับจำได้ไหมครับแลมด้าเท่ากับ C ส่วน F นะครับ เราต้องทำยังไงเราต้องทำด้วยวิธีการเชิงอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ฟิสิกส์แบบนี้เสริมกันนะครับวิธีนี้ผมทำก็คือวิธีวางแบบ End Fire sub cardioid นะครับรัศมีก็จะออกเป็น super cardioid ทีนี้ ข้อเสียของ End Fire นะครับข้อเสียของ End Fire เนี่ยนะครับ มันก็จะมีความถี่บางส่วนที่มันรั่วไปด้านหลังนั่นเป็นธรรมชาติของ super cardioid อยู่แล้ว นึกภาพ polar pattern ไมโครโฟนออกไหมครับ ทำยังไงถึงเงียบผมก็เลยผสม invert stack เข้าไปแบบนี้นะครับหักล้างด้านหลังด้วยมันยังเป็น super cardioid ด้วยแบบนี้ เพราะนั้นเสียงในอุดมคติจะเกิดขึ้นได้ถ้าเรารู้วิธีที่จะสู้กับฟิสิกส์ของเสียงแบบนี้ นะครับผมพูดเสมอผมพูดให้ผู้เรียนเสมอ นะครับนี่คือคำพูดของผมเสมอนะครับถ้าเรารู้วิธีจะสู้กับฟิสิกส์ของเสียง เสียงในอุดมคติเกิดขึ้นได้แน่นอนนะครับ เพราะนั้น พอมีการบังคับด้านหลังด้านหลังเงียบแล้วนะครับความเป็นซูเปอร์ก็ด้านหลังก็จะถูกหักล้างโดย ตัว invert stack เห็นไหมครับ ทีนี้ นะครับ ปริมาณความถี่เชิงกลมันก็เพิ่มอยู่แล้วเพราะมันถูกบังคับด้านหลังด้วยเห็นไหมครับเป็นไปตามในเรื่องของ Q factor ในหนังสือของผมเขียนไว้ชัดเจนลองไปอ่านดูนะครับ ปริมาณความถี่เชิงกลแล้วกันที่มันมีความเข้มเพิ่มขึ้นมาด้านหน้าจากการบังคับเหล่านี้แหละ นะครับ มันมีข้อดียังไงหนึ่งทิศทางการกระจายคลื่นหน้าตู้ลำโพงมันไม่สเปะสปะ มันครอบคลุมตามอัตราส่วน รูปร่างเรียกว่า forward aspect ratio ของพื้นที่ลึกหารกว้างเนี่ย เราทำบังคับทิศทางเพื่อให้เกิด polar pattern ที่มีลักษณะอัตราส่วนรูปร่างที่มันพอดีกับพื้นที่ อันนี้สำคัญ นะครับสองด้านหลังไม่รั่วด้านข้างไม่ไป ถ้าสมมุติงานนี้เป็นงานใน hall เนี่ยมันก็มี reflection มันก็น้อย นะครับ เสียงสะท้อนมันก็น้อย เนื้อเสียงได้มันก็สะอาดสะอ้าน direct sound มันก็สะอาดสะอ้าน เห็นไหมครับ นี่คือข้อดีของมัน มันครอบคลุมด้านหน้า มันอยู่ในโซน มันอยู่ในอัตราส่วนรูปร่าง หรือเรียกว่า forward aspect ratio ของพื้นที่ นะครับ ทีนี้ คำนวณยังไงนะครับ คำนวณยังไง แน่นอนนะครับ End Fire ก็คือ layer หน้า จะทำ2 layer 3 layer 4 layer ก็ได้นะครับ นี่ทำ2 layer layer หน้าต้องหน่วง delay ทั้งเซตนี่ให้ in phase layer หลัง หน่วงเท่าไหร่ล่ะ หน่วงที่1ส่วน4รอบคลื่นของความถี่กลาง ความถี่กลางของจุดตัด cross นะครับ ตู้นี้ผมตัด 30ถึง80 ความถี่กลางก็จะใช้สูตร square root high pass คูณ low pass ก็ได้ หรือสูตร high pass บวก low pass หาร 2 ก็ได้ อันนี้ผมใช้สูตร high pass บวก low pass หาร 2 นะครับ ก็ได้ 55 สมมุติยกตัวอย่างตู้นี้แล้วกัน 55 ก็ 1,000 หาร 55 ก็คือ time เท่ากับ 1 ส่วน f นั่นแหละ แล้วก็แปลงหน่วยเป็น millisec นะครับ ก็หาร 4 ซ้ำก็เป็นค่าที่หน่วงก็ประมาณ 4.54 millisec หน่วงชุดนี้ทั้งชุดเลย ทีนี้มันมี invert stack ซ้อนมานะครับก่อนจะพูดถึง invert stack พูดในเรื่องของระยะ เราวัดหน้าตู้เนี่ย ตรงนี้นะครับ วัดแวบจนถึงหน้าตู้นี้ นะครับ วัดหน้าถึงหน้าเนี่ยมันก็จะประมาณ1ส่วน4 lambda ของความถี่กลางที่ว่านะ55 เมื่อกี้นะครับ ก็ lambda เท่ากับ C ส่วน F 331บวก0.6 T อุณหภูมิประมาณ 30 องศา หารด้วย ความถี่ 55 เมื่อกี้นะครับ ก็ความถี่กลางเมื่อกี้นี่แหละครับ ได้เท่าไหร่ก็ หาร 4 ซ้ำแล้วก็ประมาณ 1.59 นี่ปึ๊บ1.59 เมตรเห็นไหมครับ ทีนี้พอได้ 1 จุดทำไมต้องความถี่กลาง เพราะมันจะได้โดนความเป็น End Fire ทุกความถี่ เราจะไม่จำเป็นต้องเลือก เราเลือกความถี่กลางเลยนะครับ เพราะว่าสูงกว่านั้นมันก็กลายเป็น N กลายเป็น super cardioid ต่ำกว่านั้นก็กลายเป็นซูเปอร์ถ้าเราเลือกความถี่กลางนะครับ ทีนี้นะครับ invert stack หน่วงยังไงนะครับ ทีนี้วิธีต่อก็คือต่อที่ controller ก็จะเป็น out layer หลัง1 out out layer หน้า 1 out layer หน้านี่ ทีนี้ถ้าเราไม่มีตู้ที่มี amp แล้วก็มี DSP ในตัวนะครับ เราก็ต้องแยก out layer หลังสำหรับ invert stack อีก1 out แล้วก็ out layer หน้าสำหรับ invert stack ของ layer หน้าอีก1 out ใช้ทั้งหมด controller ใช้4 out นี่2 layer นี่ใช้4 out เพราะว่ามันมี invert stack ด้วย ทีนี้ตู้นี้มันมีก็เรียกว่า DSP ในตัวก็เลยใช้แค่2 out แล้วก็หน่วง delay ข้างในตู้นี้มันมี DSP แล้วก็กลับ phase ในตู้นี้เลยนะครับ ทีนี้ในเรื่องของ End Fire layer หน้า layer หลังไม่ต้องกลับ phase ใดๆนะครับ ไม่ต้องกลับ phase ใดๆเพียงแค่ว่าหน่วง layer หน้าให้ถึงให้ in phase layer หลังทั้งหมด ทีนี้ถ้า invert stack นี่ก็ต้องบวกค่า delay ของ invert stack เข้าไปนะครับ ทีนี้ค่า delay invert stack นี่เท่าไหร่นะครับ เราวัดจากกลางตู้เนี่ยปึ๊บอ้อมมาจนถึงด้านหลังปึ๊บได้เท่าไหร่ หารความเร็วเสียงคูณด้วย 1,000 ก็เป็นค่าที่หน่วงสำหรับ out invert stack ต่างหาก อันนี้ได้ประมาณ 3.8 3.84 millisec กลับ phase ด้วย เนี่ยกลับ phase แล้วก็หน่วงลด gain ด้วยสัก-3นะครับ มีคำถามทำไมไอตัว invert stack ต้องลด gain -3เพราะว่าตามธรรมชาติของ omni directional แล้วนะครับ ถ้าเราวัดจริงๆเนี่ย เสียงด้านหน้ากับด้านหลังจะต่างกันอยู่3เดซิเบลนะครับ มันรอบตัวจริงแต่มันมีความต่างความดังอยู่เพราะนั้น gain ก็-3ก็ได้นะครับ หรือจะ gain 0ก็ได้ก็ไม่ผิดนะครับ คือถ้าอยากได้ความหักล้างด้านหลังดีๆ ก็ต้องลด gain นะครับ มันเป็นเทคนิคนะครับมันเป็นเทคนิค ทีนี้นะครับ นี่ตรง phase ทั้งหมด แต่ตู้ที่ไปหันหลังกลับ phase หน่วง delay นะครับ ตู้ที่ไป layer หน้าหน่วง delay นะครับ ทีนี้ layer หลังนี่ก็หน่วง 3.84 millisec สำหรับตู้นี้นะ ตู้อื่นไม่รู้ต้องคำนวณใหม่ตามที่ผมบอกคำนวณกลับ phase ด้วย อันนี้ก็กลับ phase แต่ไม่ใช่ 3.84 แล้วก็ต้องบวกเท่าไหร่บวก 4.54 เข้าไปนี่เพราะมันเป็น layer หน้าดังนั้นตู้นี้ตู้ที่อยู่ invert stack layer หน้าก็หน่วงเท่าไหร่ 8.38 millisec เห็นไหมครับ ก็บวกของชุด End Fire เข้าไป ทีนี้มันก็จะกลายเป็น super cardioid แล้ว แล้วก็ด้านหลังก็เงียบ ถ้าไม่เชื่อมาฟังดู อันนี้ผมพยายามพิสูจน์ทฤษฎีแล้วก็ทำหลาย ๆ แบบให้ได้เห็นนะครับ เพราะว่าผมกำลังเขียนหนังสือที่มีเล่มเดียวในประเทศตอนนี้ที่เป็นหนังสือที่ผมเขียนจริง ๆ ที่ไม่ได้แปลมาจากของใครนะครับ ที่เป็นภาษาไทยท่านที่ได้เล่มพื้นฐานเล่มนี้แล้ว ก็อย่าลืมไปทบทวนนะครับ นี่ เพราะนั้นถ้าเรามีแค่ controller เราก็ใช้อยู่ 4 out out invert stack หลัง out invert stack หน้า out layer หลัง out layer หน้า อย่างนี้นะครับ ถ้าเรามี amp ในตัวแบบนี้ก็หน่วง delay กับ phase ที่ DSP ในตู้เลย ก็จบนะครับ หรือใช้แค่ controller แค่2เอานะครับ โอเคนะครับ อย่าลืมนะครับ เสียงในอุดมคติเกิดขึ้นได้เสมอนะครับ ถ้าเรารู้วิธีที่จะจัดการนะครับ ไม่ใช่ว่าไปหน้างานใดก็จะวางเหมือนเดิมไม่ใช่ ไปหน้างานใดก็จะวางเหมือนเดิมไม่ใช่ ผิดหลักการ เพราะมันเป็นเรื่องของอัตราส่วนการกระจาย หรืออัตราส่วนรูปร่างของพื้นที่ให้มันสัมพันธ์กับ อัตราส่วนรูปร่างการกระจายของลำโพง เพราะนั้นลำโพงเสียง กลางหรือเสียงสูงมันถูกบังคับด้วย waveguide ปาก horn อะไรก็ตามด้วยตัวรูปร่างของตู้นะครับ แต่ลำโพงความถี่ต่ำมันทำอย่างนั้นไม่ได้ นะครับ เราต้องบังคับด้วยวิธีการเชิงอิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็เชิงฟิสิกส์ร่วมด้วย ถึงจะได้อัตราส่วนรูปร่างที่มันตรงกับพื้นที่เพราะนั้นหน้างานใดก็ตามก็จะไปวางเหมือนเดิมไม่ได้ผิดหลักการนะครับ ทุกหน้างานต้องมีการคำนวณใหม่วางใหม่ออกแบบใหม่มุมใหม่ เสมอนี่คือหลักการที่ถูกต้องโอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจอุ้ยซาวด์แมนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ